เรามาติดตามเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการรับมืออุทกภัยกันค่ะ กองพันทหารม้าที่ ยี่สิบแปด กองพลทหารม้าที่ หนึ่ง ตรวจสอบความพร้อมนะคะกำลังพลและยุทโธปกรณ์บรรเทาสาธารณภัย พร้อมช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัยค่ะ พลโทนพกรใจมิพักผู้บังคับกองพันทหารม้าที่ ยี่สิบแปด กองพลทหารม้าที่ หนึ่ง ดำเนินการตรวจสอบความพร้อมของกำลังพลยุทโธปกรณ์อุปกรณ์สื่อสารและยานพาหนะของหน่วย ณ ค่ายพ่อขุนบางกลางหาว อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อให้พร้อมสำหรับการช่วยเหลือประชาชนหากเกิดกรณีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ให้สามารถปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งรายงานสถานการณ์แจ้งเตือนข่าวสารอุทกภัย ให้พี่น้องประชาชนสามารถเตรียมการรับมือได้อย่างทันท่วงทีค่ะ
ทั้งนี้ครับหน่วยงานมีความพร้อมในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ในเรื่องการแจ้งเตือนข่าวสารการเกิดอุทกภัยในพื้นที่ การเคลื่อนย้ายผู้ประสบอุทกภัยทางน้ำผู้ป่วยและกลุ่มเปราะบาง พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ เพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส